นะครับ เราก็จะเหลือเรื่องของการนำเอาตารางธาตุนี้ไปใช้นะครับ ก็มีสิ่งที่อยากรู้อยู่อันหนึ่งก็คือว่า ถ้าครูมีธาตุมาให้นักเรียนก้อนหนึ่งเนี่ยถามว่าธาตุนี้คือธาตุอะไรเดี๋ยววันนี้จะให้ลองวางแผนในการค้นหาความรู้จากก้อนธาตุ ซึ่งวันนี้ครูยังเอามาไม่ได้เพราะว่ามันยังหาไม่เจอ แต่จะมีรูปให้ดูแล้วให้นักเรียนช่วยกันออกแบบวิธีการเรียนรู้ว่าจะค้นหาว่าธาตุนี้เนี่ยคือธาตุอะไรในตารางธาตุนั่นคือสิ่งที่อยากบอกนะครับ จุดประสงค์แรกก็คือถ้ามีธาตุอันโนนธาตุไม่รู้จักมาตั้งปุ๊บถามว่าคือธาตุอะไรนักเรียนจะมีวิธียังไงออกแบบ อันที่สองนะครับ ถ้าครูชี้ไปตรงๆเลยเนี่ยครับว่าธาตุบิสมัท บี ไอ เนี่ยอยู่ตรงตำแหน่งนี้ของตารางของตารางธาตุมันมีสมบัติยังไงนักเรียนบอกอะไรครูได้บิสมัทเป็นของแข็งใช่ไหมครับเนี่ยบอกได้เลยใช่ไหมครับอันที่สองเป็นโลหะหรืออะโลหะเป็นโลหะเพราะอยู่ใต้ ซิกแซกไลน์ต่อไปบิสมัทธาตุนี้มีอะไรอีกเป็นโลหะเป็นของแข็งอยู่หมู่หมู่ห้าใช่ไหมอยู่หมู่ห้ามีไวเลนซ์เท่าไหร่ห้าใช่ไหมถ้ารู้เลขอะตอมก็จัดเรียงอิเล็กตรอนได้เรียงระดับพลังงานหลักพลังงานย่อยวางตำแหน่งของอิเล็กตรอนในแต่ละออร์บิทัลได้ใช่ไหมครับใช่ไม่ใช่ถ้าบิสมัทมันทำปฏิกิริยากับสารอื่นเนี่ยมันจะทำหน้าที่อย่างไร จ่ายหรือรับอิเล็กตรอนเราบอกได้ด้วยพฤติกรรมของการเป็นโลหะใช่ไหมครับอย่างนี้เราอนุมานเราบอกไปได้ทั้งหมดเลย นะครับนี่ก็คือ เมื่อรู้ตารางธาตุหนึ่งบอกธาตุมาบอกคุณสมบัติได้สอง ให้ธาตุที่ไม่บอกชื่อมาให้นักเรียนหาตำแหน่งในตารางธาตุได้นะครับ พัน ก็จะมี กิจกรรมการทดลองนะครับ การทายตำแหน่ง นะครับ เอ่อเดี๋ยวนะ การทายตำแหน่งของ ธาตุ ที่อยู่ในตารางธาตุ การทดลองสุดท้ายครับ อ่ะ ไปดูที่สไลด์นะครับใบงานสุดท้าย พรุ่งนี้ครูขอให้นักเรียนส่งงานนะครับเสร็จไม่เสร็จยังไงส่งไปรอบแรกนะครับ นะ เพื่ออย่างน้อยได้ตรวจก่อนนะครับแล้วครูจะเห็นปัญหาแล้วนักเรียนจะเห็นปัญหาตัวเองแล้ว สัปดาห์หน้าทั้งสัปดาห์ ก็เคลียร์งานให้แล้วเสร็จนะครับเพราะว่า ภาคเรียนนี้ครูมีเวลาทำคะแนนวันเดียว นะครับ เพราะ คะแนนอย่างอื่นต้องเสร็จเหลือแต่ช่องกรอกของปลายภาคอีกยี่สิบคะแนน ยี่สิบหรือสามสิบ สามสิบนะครับสามสิบนะ ตัวธาตุยังเดินทางมาไม่ถึงนะครับเพราะฉะนั้นครูมีรูปให้ดู อ้าวเขียนจุดประสงค์ในการทดลอง แต่ละกลุ่มช่วยกันออกแบบ การค้นหาว่าสิ่งที่เห็นนั้นเราจะทำยังไงจึงจะรู้ว่า ธาตุนี้มีสมบัติเป็นอย่างไรและอยู่ในตำแหน่งใดของตารางธาตุ นักเรียนปลายทางถ้ามีก็ลองทำการทดลองเลยนะครับส่วนต้นทางเนี่ยถ้าธาตุมาครูให้เขาทำเป็น โปรเจกต์ นะครับว่าไปทดลองพิสูจน์ธาตุนี้ แล้วนำเสนอเป็น เป็นวิดีโอนะครับ จุดประสงค์ในการทดลองนี้นะครับหนึ่งทำการทดลองเพื่อศึกษาสมบัติบางประการของธาตุตัวอย่างได้ นะครับ ข้อสองทำนายตำแหน่งของธาตุตัวอย่างในตารางธาตุ เมื่อทราบสมบัติของธาตุได้ ข้อสามนี่แหละนะออกแบบการทดลองเพื่อศึกษาสมบัติบางประการของธาตุได้ วันนี้แหละจะให้ออกแบบเราไม่ได้นั่งเป็นกลุ่มใช่ไหมครับ เอาตามโต๊ะแล้วกันนะ โต๊ะนี้สามคน แบ่งกลุ่มตามนี้นะครับเขียนชื่อตามนี้ การออกแบบไม่จำเป็นต้องเจอของจริงก็ได้นะครับ ว่าจะทำยังไงจึงจะรู้ว่า เขาอยู่ตำแหน่งตรงไหนของตารางธาตุนะครับ ใครถือเล่มเหลืองมาก็ทำไปเลยนะครับ เหลือหน้าเดียวใช่ไหม สำหรับคนส่งประจำนะครับ <laughs> คนไม่ส่งประจำหน้ามืดครับพอเปิดเห็นสมุดตัวเอง นะ ครูให้โอกาสทุกคนเลยนะครับที่ทำส่ง แล้วก็ นักเรียนสามารถอัพคะแนนตัวเองโดยการส่งเป็น โปรไฟล์เป็นแฟ้มผลงานของตัวเองในเรื่องที่เรียนมาทั้งหมดได้ นะครับ ทำก็ได้ไม่ทำก็ได้นะครับไม่ว่า ใครทำก็ได้ใครไม่ทำก็ไม่ได้ อัน เจตนารมณ์อย่างหนึ่งของนักเรียนก็คือต้องอยากได้ด้วยไม่ใช่เรียนไปเรื่อยๆตามเพื่อนนะครับ ที่เขาบอกว่าชาย center พอเขาเอานักเรียนเป็นศูนย์กลางทีไรนักเรียนเงียบทุกที <laughs> นะ เสร็จไหมครับจุดประสงค์การทดลอง ทีนี้คุณมีภาพให้ดูแล้วให้นักเรียนช่วยกันออกแบบว่าธาตุนี้ น่าจะเป็นธาตุอะไรอยู่ในตำแหน่งไหนของตารางธาตุ เป็นการออกแบบก่อนที่เราจะได้ทดลองนะครับ